เลยนั่นแหละหนอ ถึงเวลาหลับก็อยากหลับนั่นแหละพอ นั่นแหละหนอเห็นเป็นเช่นนั้นเอ่ย
แล้วไปอยู่รวมกันนี่ มันพูดกันรู้เรื่องเหรอเยอะแยะไปหมด
ไม่ค่อยรู้หรอกท่านเอ๋ย พลังงานลบเลยนั่นแหละหนอ ปั่นป่วนไปหมดนั่นแหละพอ นี่แหละหนอเด็กเองก็ไม่ชอบใจ
เด็กก็เบลอไปด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ผีก็เบลอคนก็เบลอ
ใช่แล้วนั่นแหละหนอ
<laughs> สาธุอ่าเธอมีอะไรจ๊ะ
ค่ะชื่อชื่อเดิมนะคะ
บอกชื่อ
สุภาพรสุภาพันธ์ ชื่อใหม่อรสุดากุลวธรรม
ค่ะ อืมมีปัญหาเรื่องอะไรคะสุขภาพการงานการเงิน
อ๋อ ลูกค่ะ เคยลูกที่ทำแท้งสามท่านค่ะ
มีลูกสาม
ค่ะ
แท้งสามนะ
ค่ะแล้วไปเป็นเพื่อนอีกเหรอคะหรือ
ค่ะ ไม่
ไม่มีเนาะแค่แค่ลูกลูกสามค่ะรับขัน
ค่ะ ลูกสาม เออ มันเป็น มันไม่ได้ไปรับเองค่ะ เหมือนกับเขาทำมาแล้วเขาก็เอามาฝากให้ แต่ว่าก็ไป เรียกไปลอยน้ำ อาจารย์ให้ไปลอยน้ำเมื่อปีห้าแปด
อ่ามีเกี่ยวกับขันละกันหนึ่งครั้งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สักมีไหม
เอ๊ะเพิ่งสักมือมานี้ค่ะ
สักมืออ่า
สักมือ ค่ะ
สักมือสองข้าง
ค่ะ
ขันมือ กุมารมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ้าวปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ก็จะมาทำบุญให้ลูก เพราะว่า
อยากส่งลูกไปเกิด
ส่งลูกไปเกิดเพราะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในเวลานี้
ก็มีเรื่องของเงินนะคะ เรื่องบ้านที่เราจะต้องเคลียร์ ก็คือเงินที่จะได้รับเนี่ยกลัวจะติดขัด
อ๋อ
เพราะว่าเราจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก็น่าจะขอเคลียร์เรื่องนี้
ติดปัญหาเรื่องควรจะได้รับเงินแต่ก็ยังไม่ราบรื่นสักทีหนึ่ง
ค่ะก็คิดว่าน่าจะติดเรื่องเรื่องนี้อะค่ะ จะมาเคลียร์ให้เรียบร้อย
อ่า
เพราะว่าพอดีเมื่อวันที่สิบหกก็ตั้งจิต เมื่อสักสอง
รายได้ไม่ราบรื่น
ไม่ไม่รับรื่น
ค่ะค่ะแล้วก็ออกจากงานมา แล้วก็พอดีเนี่ย มันน่าจะได้จังหวะเวลาที่มาอยู่ศีลได้ค่ะ
อ้าว สุขภาพยังไม่มีปัญหา
ก็เป็นมะเร็งหายเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นมะเร็งแต่หายแล้ว
ระยะระยะสามก็คือผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ หายเรียบร้อยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วค่ะ
เออเออเออ
ก็รับรับผลกรรมที่เราทำมาเราก็ยอมรับแล้วเราก็รักษาก็หายก็ถือว่าเป็นเรื่อง
อ้าวทีนี้ขันยังมีตัวตนอยู่ไหม
ไม่มีค่ะ อ๋ออ๋อขอโทษโทษโทษ
ต้องถามถามท่านเทวดา
ท่านเทวดาขอ
ขันอะไรกันเล่าเอ่ย
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นขันอะไรมันเป็นขันแล้วก็มีเหมือนขนมอ่ะ
ไปรับของร่างทรงเนาะอะไรอย่างนี้ไหม
เออเราไม่ได้รับเองก็คือเหมือนเขาทำไว้แล้วเราก็ช่วยเขาทำบุญแล้วเขาก็ให้ขันมาจะมี
ของชำร่วย
ขนมเป็นกงกงอ่ะขนมจากกงกงอะ
ของชำร่วยแถมมาจากการทำบุญตามพิธีวัดวาต่างๆใช่ไหม
แต่เอาไป เป็นบ้านที่ดูไพ่ยิปซีเขาอะค่ะ
อ๋อ
นานเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์หมอดูไพ่ยิปซีอ่า
ค่ะ แต่
ขันของ
แต่เอาลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปีห้าแปด
หมอ ไพ่อ่า สักมือด้วยสักมือยังมีวิญญาณอยู่ไหมดีไม่ดี
อืม
จับมืออะไรกันเล่าเอ่ย
เนี่ยเนี่ย
ต่อเส้นเนี่ยค่ะเส้นเส้น
สักให้
ลงวาสนา
ให้ให้ค่ะให้มันชัดขึ้น
ใครเล่าสักให้เอ่ย
ใครสักให้ฆราวาส
หมอ คารวะที่เป็นหมอออยที่ อยู่ตรงแถวนนทบุรีนั่นแหละค่ะ
ฆราวาสค่ะ
คารวะเพิ่งจะสักค่ะ
อ่าสักมือเป็นลายเส้นแดง
ไม่มีผลอะไรท่านเอ๋ย
ไม่มีอะไร
ใช่แล้วหนอ
อ่าสักสวยงามไปผ่านไป
ขันก็อีกพอ ไม่มีอะไรเอ่ยว่างเปล่าแล
ขันก็ว่างอาจมีแต่เด็กแท้งสามคน
เด็กชายหญิงกันเล่ารู้ไหมเอ่ย
รู้แต่คนแรกว่าเป็นผู้ชายที่หมอบอกอะค่ะแต่อีกสองอีกสอง อีกสองคนไม่ทราบค่ะ
คน คนแรกเป็นผู้ชายอีกสองไม่รู้ค่ะ
พอดีมันมีเหตุจำเป็นที่คุณแม่แฟนจะต้องให้
คาดว่าเป็นชาย
มีชายนั่นแหละท่านเอ๋ย
ค่ะ
เด็กเลยสามคนนั่นแหละหนอชายหนึ่งนั่นละพอหญิงนั่นหนอสองคนนั่นแหละเอ๋ย
หนึ่งหญิงสองชายอ่า
หนึ่งหนึ่ง
พร้อมจะจ่าย
หนึ่ง
ชาย
ให้
ชายสอง
สอง
ไหมเล่าหนอ
หญิงหลวงพ่อ
หนึ่งชายสองหญิง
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 หนึ่งชายสองหญิงเหรอ
ค่ะ
ผู้ชายคน
พร้อม
ให้เด็กไป
โต
จ่ายค่ะ
เกิดแล้วใช่ไหมเอ่ย
พร้อมจ่ายค่ะ
สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละนะ
สี่สิบห้าวันค่ะ
ยินดีค่ะ
ยอมไม่ยอม
ยอมค่ะ
อ่ายอมให้ไปเกิดเลยอ่ะ
ครับหลวงตา
ลูก
แม่ก็รักลูกนะ
ตาเข้าป่าครับ
ลูกชายคนโตคนเล็ก
คนโต
หลวงตา
คนโต ได้ได้ได้พระที่สร้างพระที่ถวายอะไรหลายๆอย่างคุณลูกได้
คนโต
ได้รับบุญหรือเปล่า
รับไหมคะ คุณแม่ก็เอ่ยชื่อให้ตลอด
บอกไปเลย
จำไม่ได้อะครับหลวงตา มันมันไม่ได้เจาะจงเป็นชื่อพ่อหนูอะหลวงตา
อ่าอ่าอ่าเธอบอกชื่อมาก่อนจะได้คุยกัน
เขาไม่ได้
บอกเลย
สมยอม
รู้เรื่อง
ค่ะ
วีระชัยครับ
โอ้ยน่า
ธีระชัยค่ะ
วีระชัย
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 วีระชัยค่ะ
น่ารักที่สุด
แล้วสองหญิง
น้องเป็นผู้หญิงสองคนนะหลวงตา
จ้า
เนี่ยคนหนึ่งชื่อน้ำใส
น้ำใส
น่ารักมากเลย
เรือชัยน้ำใส แล้วอะไรอีก
น้องหนูชื่อน้ำใส
อีกคน อีกคน
จากอีกคนนึงอะคะ
คนที่สาม
คนกลางนะครับ
อืมน้ำใสก็ใจดีที่หลวงตา
น้ำใสแล้วก็ใจดีค่ะ
น้ำใสใจดี อาวีระชัยน้ำใสใจดีตามนี้ กินอะไรว่าไป
กินอะไรคะลูกคะ
กินข้าวหลวงตา
อืม
กินข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ค่ะ
อ่าจด
ข้าวขาหมู
อ้าวจดไป
ได้ครับ
พิซซ่าก็ได้นะ
ได้ครับ
ดี
ไส้กรอกมีชีสอะหลวงตา
เอาพูดไป
ได้ครับ
เบอร์เกอร์ก็ได้
พูดไป
ได้ครับ เค เอฟ ซี ไหมครับ
เอา
จัดไปลูก
เอาแค่นี้แหละ
ดีมาก
น้ำขนม
ขนมนม
กินน้ำป่าหลวงตา
เอาว่าไป
ชาเขียวชาไทยปั่นนะหลวงตาอร่อยอร่อยนะ
เออเซเว่นเนี่ย
ครับ
ตามนี้
น้ำผลไม้ปั่นก็ได้
อ่าอ่าอ่าไปซื้อให้เขากิน
ได้ครับ
โอ้เป๊ปซี่ก็ได้หลวงตา
อ่าทุกอย่างอะไรอ่ะขนม
น้ำสีน้ำน้ำส้มมาหมดเลย
น้ำให้
ขนมก็เอาน้ำก็เอาช็อกโกแลตก็เอาไอติมก็เอาหลวงตาไอศ
นะลูกนะ
อ่าพอแล้ว
ครีมก็กินนะ
ได้ครับ
ลูกอมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับแต่เยอะไม่ได้นะเดี๋ยวฟันผุ
ไม่มีฟัน
<laughs> เออใช่ใช่ลูกเพิ่งจะสองสามเดือนเนาะเออแม่ก็ลืมไป
เสื้อ เสื้อผ้าเดี๋ยวลูก
เสื้อผ้าเอาครับ
ว่าไป
เอาชุดเด็กผู้ชายหนึ่งชุดเด็กผู้หญิงสองชุดเด็กผู้หญิงเอาชุดกระโปรงนะหลวงตา ได้แล้วครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
ปล่อยปลาหลวงตา
เออ
ปล่อยปลาหมอก็ได้ครับสิบตัวปลาไหลสิบตัวก็พอแล้วครับ
อ่า สังฆทานหนึ่งชุด
อาจารย์มีชุดนะเดี๋ยวแม่ทำให้เลย
สี่สิบห้าวัน
เอาของเล่นด้วยนะหลวงตา
เอาบอกอะไรเลย
เอาตุ๊กตาสองตัวให้น้อง ส่วนผมก็เอารถหรือปืนก็ได้หลวงตา
ได้ครับ รถเอาเป็นแมคโครไหม
เอาแมคโคร
เอาเนาะเอาสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงนะ
อ่า สีแดง
ลูกอ่ะ
หลวงตา
เด็กก็ไอพี่กับน้องผู้หญิงผู้หญิง
เอาลูกโป่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
ลูกโป่งเหรอคะ
ได้หมด
ได้หมดลูก
อ่า
ลูกโป่งเอาแบบว่าที่เขาเขาเป่าแล้วใช่ป่ะที่เป็นรูปตุ๊กตางั้นใช่ไหมลูก
ได้
ดีมาก เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
เดือนอะไร
ยี่สิบห้าเดือนนี้ค่ะ
ยี่สิบห้าเดือนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเจ็ดวันแม่กลับไปหามันนี่เอาซื้อของมาให้เรียบร้อย
อย่าลืมรองเท้าด้วยนะหลวงตา
ได้ได้ครับ
ครบชุดครบชุด
ถุงเท้าด้วยนะลูกนะ
อ่าเรียบร้อย ไม่มีผลงานอะไร ใช่ไหม เงินจะได้ราบรื่นหรือเปล่า
เงินเหรอครับหลวงตา
เออไป
ถ้าพวกหนูไปเกิดแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับ
อ่าก็จะได้สมความปรารถนาใช่ไหม
ใช่ แม่ลงทุนไปเยอะ
ครับ
อืม
<laughs> ไปหลายแสนอยู่
ตอนนี้ก็ติดอยู่ ขายของแล้วไม่ได้เงินใช่ไหม
พอดีเอาเงินไปลงทุนค่ะพอดีในบ้านก็เลยเรื่องติดเรื่องเรื่องจำนองเรื่องศาลแต่ว่าก็ขอ
ขอนาฬิกาบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ลูก
ขออะไรนะคะ
นาฬิกาข้อมือ
ได้ครับ
นาฬิกาข้อมือ
เดี๋ยวแม่หาเป็นตัวการ์ตูนนะนาฬิกาการ์ตูนนะลูกนะ
ได้ คนละเรือนนะครับหลวงตา
ได้ครับ
อ้าว ตามนี้ จบ ผลงานก็ไปปลดปล่อยให้มันราบรื่นด้วย จะได้ทุกอย่างเรียบร้อย ไปได้ โชคดี
ไปได้เหรอ
รายที่เก้า
ไปได้เหรอครับ
มีอะไรอีก
ไปได้
ไปได้สิ
ไหมคะรักลูกนะคะ
ไปได้
กลับไปที่เดิม
ขอจับหน่อยได้ไหมอะ กอดกันหน่อยได้ไหมอะ
ไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอา
ไม่อยากข้องเกี่ยว
ไม่รัก ไม่อยากข้องเกี่ยวเราจะได้เงินจากกันนะอ๋อ
ใช่จะไปแล้วจะตัดใจแล้ว
อ๋ออ๋อ
ค่ะจะตัดใจแล้วค่ะจะตัดใจแล้ว
ไปเกิดแล้วไม่ไปยุ่งกับใครละ
ครับ
ดีมากสาธุ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
โชคดีไป
ค่ะ
ลาหลวงตาแล้วครับ
จ้า โชคดี
คิวที่